ชื่อเมตีนะครับอายุ62นะครับเออมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องไขกระดูกสันหลังฝ่อนะทุกวันนี้อาการก็คือซีดซีดแล้วก็เหนื่อยง่ายถ้าทำงานหนักกร,รักษาก็รักษามาตลอดตั้งแต่ปี5-4เม็ดเดือดขาวก็ต่ำอยู่ที่ประมาณพันสเม็ดเลือดแดงก็อยู่ที่เออสิบเอ,อ็ดสิบสอง ะะส่วนเก็ดเลือดก็อยู่ที่ประมาณแสนนะครวิธีรักษาคือจะต้องให้เลือดให้เลือดใน1นเดือนนะให้ประมาณ2อยูหรือ3ายูแต่หลังจากได้กินได้กินอาหารเสริมตัวนี้ลงไปแล้วทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มจากพันหนึ่งพันสมาเป็น2อ0พ2น0ี่สองพันเจ เลยใช้ระยะเวลาการก,กินประมาณเดือนครึ่งน,นะฮะสาเหตุมาจากอะไรไม่รู้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทานอะไรยกเว้นอาหารเสริมตัวนี้นะฮะก็ทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าอาหารเสริมตัวนี้อาจจะมีส่วนทำให้เกล็ดเลือดและเม็เดเดขาวเพิ่มขึ้น